ทุกคน แม่เฒ่า เออ โอลิจาเลยมัวเจียว
จ้า แค่ตรงนั้น
เป็นถ้าว่าเป็นเพเพที่อูเอ แบบเกลียดเกลียดลูกก็จะเป็นเพแบบนี้นะทุกคนเนี่ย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 
哎，早年咱老要你别嘛会用。
น้องก็อยากนอนแล้วแต่แม่เขาไม่มาไม่มาให้นม ไม่ไม่สบาย ไม่สบายหรือเปล่าเด็กถึงหรอไม่ค่ะคือคิดถึงสาวเราที่ชื่อเนี่ยคือน้องอยากนอนทุกคนน้องไม่อยากนอนแล้วมันก็เลยงอแงเฉยๆมันไม่น้องเขาไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นอะไร น้องอยากนอนแล้วก็แม่เขาก็ไปทำงานนู่นแม่ไม่ได้เอานมมาให้น้องกินน้องก็เลย น้องก็เลยร้องไห้งอแง งอแงงอแงแบบอะไรประมาณถ้าถ้ามีคนถามว่าใช่ลูกลูกหนูเหรอไม่ใช่นะคะลูกหนูโตแล้วอายุสิบขวบแล้วค่ะ เราเชื่อแต่เราเอ๋จะเลยใช่ฮะ เน่ เน่ แม่ใหม่ใช้ก็โหน่าเน่ <laughs> อู้
ใช่ 了是呗，
สวัสดีค่ะ
反正别别ไป了是我有。
อืม ก็แป๊บเจียว
那弄得头不？
แล้วก็แป๊บเจียว ก็เวลาโตแล้วก็ช่วยกันเยอะ <laughs> สวยจังเลยค่ะขอบคุณมากค่ะ ป้าไม่ใช่แม่เฒ่าเป็นแม่ของแม่ก็ต้องเรียกแม่เฒ่าใช่ไหม แม่เฒ่าเพิ่งเพิ่งไปยามแม่หนูมาแล้วแม่เฒ่าเพิ่งมาถึงเมื่อวานนี้ ถ้าเราไปหาเนี่ยจะให้เรานอนที่ไหนนอนที่บ้านก็ได้ค่ะทุกคนนอนที่บ้านก็ได้เดี๋ยวหนูจะปูที่ให้นอนเลยก็ได้ ไม่เป็นไรค่ะถ้ามาเยี่ยมหนูเยี่ยมได้ค่ะ ทุกคนว่ากล้องสวนนี้หน้าหนูอันตรายไหมสวยไหม ขอหัวใจหน่อยขอหัวใจหน่อยแบบหัวใจประมาณนี้ <laughs> สวัสดีเก้าสิบคนนะคะ ทักทายกันหน่อยนะคะคอมเมนต์ดา วาสนาผู้ใดเด้ <laughs> วาสนาไผก็ได้เด้อไผไวไผได้เด้อ เดี๋ยวหนูพาย่างเลาะบ้านก็คือจะประมาณนี้เมื่อเช้านี้ฝนตกนะทุกคน นี่ อากาศดีนี่ก็คือมักมี่นี่ มักมี่ โอ้แต่เราตัวยงโตเนาะ อืม <laughs> น้องร้องไห้ ทุกคนว่า ทุกคนว่าหนูอ้วนไหม อาจี อาจี เฮ้ย ทำไมกล้องมันแบบแดงๆยังไงอะ มังมีคืออะไร มังมีก็คือขนุนไง ชอบหุ่นแบบนี้ค่ะ วาสนา มักมีก็คือมักมีไงมักมีก็คือมักมี เออ เดี๋ยวไปคุยกันในห้อง มักมีก็คือมักมี หนูอ้วนไหม อ้วนว่าหนูอ้วนหรือเปล่า